สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่นานาสาระ Podcast นะคะ
ครับผม
ดิฉันดาด้าค่ะ
ผมเจฟครับ
วันนี้นะคะเราจะมาคุยกันในเรื่องที่เรียกว่าน่าทึ่งมากๆเลยในโลกของสัตว์
ใช่ครับ
เรื่องอะไรคะ
เป็นปริศนาแห่งวิวัฒนาการสัตว์เปลี่ยนเพศครับ
โห สัตว์เปลี่ยนเพศได้ด้วยเหรอคะ คือนึกว่าเพศเป็นสิ่งที่ติดตัวมาตั้งแต่เกิดซะอีกนะคะ
ครับ ในคนอาจจะใช่ แต่ในสัตว์บางชนิดเนี่ย เพศมันไม่ได้ตายตัวแบบนั้นเสมอไปครับ
อ๋อเหรอคะ น่าสนใจจัง
ใช่ครับ มันเหมือนเป็นกลยุทธ์อย่างหนึ่งของพวกมันเลย เพื่อความอยู่รอดเพื่อการสืบพันธุ์
งั้นเรามาลองดูกันเลยดีกว่าค่ะว่ามันเป็นยังไง
ได้เลยครับ รูปแบบแรกที่เจอกันบ่อยๆเลยนะ คือเรียกว่า protandry
Protandry
ครับ protandry คือการเปลี่ยนจากเพศผู้เป็นเพศเมีย
อ๋อ จากผู้กลายเป็นเมีย
ใช่ครับ ตัวอย่างที่ชัดเจนมากๆเลยคือปลาการ์ตูนที่อยู่ในดอกไม้ทะเล
อ๋อ นึกออกแล้วค่ะ ที่สีส้มๆ น่ารักน่ารัก
ครับผม พวกนี้เนี่ยสังคมเขาน่าสนใจมากเลยนะ ในกอดอกไม้ทะเลกอหนึ่งเนี่ยจะมีตัวเมียที่ตัวใหญ่ที่สุด เป็นเหมือนนางพญาเป็นจ่าฝูงอยู่ตัวเดียว
ตัวเดียวเลยเหรอคะ
ครับ ตัวเดียวแล้วก็จะมีตัวผู้ที่ขนาดรองลงมา เป็นคู่ผสมพันธุ์ของนางพญานี่แหละ
ค่ะ
ส่วนที่เหลือในกอนั้นนะ จะเป็นปลาตัวผู้ที่ยังเด็กๆอยู่ ยังไม่มีบทบาทอะไรมาก
อือฮึแล้วมันเปลี่ยนเพศยังไงคะ
จุดเปลี่ยนสำคัญเลยก็คือตอนที่ตัวเมียจ่าฝูงนะครับ เกิดตายไป
เอ้า
ครับ พอตัวเมียตายปุ๊บเนี่ย ตัวผู้ที่ตัวใหญ่ที่สุดในฝูงนะตอนนั้นน่ะ
ค่ะ
ตัวที่เคยเป็นคู่ผสมพันธุ์
ใช่ค่ะ
ตัวนั้นแหละจะเกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่เลย ทั้งฮอร์โมน ทั้งร่างกาย
โห
แล้วก็จะกลายมาเป็นตัวเมียตัวใหม่ เป็นจ่าฝูงตัวใหม่แทนที่ตัวเดิมไปเลย
สุดยอดเลย แล้วทำไมวิวัฒนาการถึงให้มันเป็นแบบนี้ล่ะคะ
เหตุผลหลักๆเลยนะครับ คือเรื่องขนาดตัว
ขนาดตัว
ครับ คือสำหรับปลาการ์ตูนเนี่ย ตัวเมียยิ่งตัวใหญ่ ยิ่งวางไข่ได้เยอะมากๆ ส่วนตัวผู้นะครับ ไม่จำเป็นต้องตัวใหญ่มาก ก็ทำหน้าที่ปล่อยน้ำเชื้อผสมพันธุ์ได้แล้ว
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่มันเริ่มชีวิตเป็นตัวผู้ก่อน พอตัวเล็กๆ ก็ทำหน้าที่ตัวผู้ไป แล้วพอมีโอกาสพอตัวใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ หรือจ่าฝูงตัวเมียตายไป ก็ค่อยเปลี่ยนเป็นตัวเมียที่ตัวใหญ่ขึ้น มันก็เลยเหมือนกับว่าเพิ่มโอกาสที่จะสืบพันธุ์ให้ประสบความสำเร็จได้สูงสุดในสภาพแวดล้อมแบบนั้นนะครับ
เหมือนกับว่าเป็นตัวผู้รอเก็บเลเวลก่อน พอเลเวลสูง ตัวใหญ่พอก็ค่อยเปลี่ยนเป็นตัวเมียเพื่อวางไข่เยอะ
ใช่ครับ ประมาณนั้นเลย เป็นขั้นบันไดสู่บทบาทที่ให้ผลตอบแทนสูงกว่าเมื่อขนาดเหมาะสม
ๆ มีสัตว์อื่นอีกไหมคะที่เป็นแบบนี้นอกจากปลาการ์ตูน
มีครับมี อย่างเช่นหอยนางรมบางชนิดก็เป็น หรือปลาไหลริบบิ้นสวยๆนะครับ ก็ใช้กลยุทธ์นี้เหมือนกัน
โห เพิ่งรู้เลยนะคะเนี่ย
ครับผม
อะแล้วมีแบบกลับกันไหมคะ แบบจากเมียเป็นผู้อะคะ
มีครับ อันนั้นเรียกว่า protogyny protogyny คือจากเมียเป็นผู้ อันนี้ก็น่าสนใจไม่แพ้กันเลย
ยังไงคะ เล่าหน่อยค่ะ
ตัวอย่างเด่นๆเลยนะครับ คือปลานโปเลียนตัวใหญ่ ๆ ที่อยู่ในแนวปะการังนะครับ
อ๋อ ที่หัวโหนกๆหน่อยใช่ไหมคะ
ใช่เลยครับ ตัวนั้นแหละที่น่าทึ่งคือปลานโปเลียนทุกตัวนะครับ เกิดมาเป็นเพศเมียทั้งหมดเลย
หา จริงเหรอคะ
ทั้งหมดเลย
ทั้งหมดเลย
ครับ ทั้งหมดเลย แล้วก็จะอยู่รวมกันเป็นฝูง ทีนี้ในฝูงเนี่ยจะมีตัวผู้ที่ตัวใหญ่มากๆ แบบใหญ่ยักษ์เลยอยู่แค่ตัวเดียว
ตัวเดียวอีกแล้ว
ครับ ตัวเดียวจริง ๆ ตัวผู้นี่แหละครับ จะคอยคุมอาณาเขต แล้วก็เหมือนกับผูกขาดการผสมพันธุ์กับตัวเมียทั้งหมดในฝูง
อืม เจ้าพ่อชัดๆ แล้วถ้าเจ้าพ่อตัวนี้ตายไปล่ะคะ
นั่นแหละครับคือจุดเปลี่ยน พอตัวผู้จ่าฝูงตัวนี้ตายไปเนี่ย ตัวเมียที่ตัวใหญ่ที่สุด แล้วก็แข็งแรงที่สุดในกลุ่มนั้นนะครับ
ค่ะ ตัวเมียที่ใหญ่สุด
ครับ ตัวนั้นก็จะเริ่มกระบวนการเปลี่ยนแปลงตัวเอง กลายเป็นตัวผู้ตัวใหม่ขึ้นมาแทน
เปลี่ยนยังไงบ้างคะ
ก็เปลี่ยนเยอะเลยครับ ทั้งสีสันตามตัว รูปร่าง พฤติกรรมก็จะก้าวร้าวมากขึ้น ดุขึ้น แล้วภายในร่างกายเนี่ย รังไข่ก็จะฝ่อไป
โห ใช้เวลานานไหมคะกว่าจะเปลี่ยนเสร็จ
ไม่นานมากครับ ไม่กี่สัปดาห์ ก็พร้อมทำหน้าที่จ่าฝูงตัวใหม่ได้แล้ว
เร็วเหมือนกันนะคะ แล้วเหตุผลของแบบนี้ล่ะคะทำไมต้องเริ่มเป็นเมียก่อน
สำหรับโปรโตชีนี่แบบปลานโปเลียนเนี่ย มันเกี่ยวของเรื่องการแข่งขันแล้วก็การควบคุมทรัพยากรครับ
การแข่งขัน
ครับ คือในระบบฮาเลมแบบนี้เนี่ย ตัวผู้ที่จะประสบความสำเร็จได้ ต้องตัวใหญ่มากๆ ต้องแข็งแรง ก้าวร้าว เพื่อที่จะต่อสู้แย่งชิง แล้วก็ป้องกันอาณาเขตของตัวเอง ไม่ให้ตัวผู้ตัวอื่นเข้ามาผสมพันธุ์กับตัวเมียในฮาเลมได้
อ๋อ ต้องเป็นจ่าฝูงที่แกร่งจริง
ใช่ครับ เพราะฉะนั้นการเป็นตัวเมียไปก่อนในช่วงแรกของชีวิตเนี่ย แล้วพอมีโอกาสคือตัวใหญ่พอแข็งแรงพอแล้วจ่าฝูงตัวเดิมตาย ก็ค่อยเปลี่ยนเป็นตัวผู้ที่แข็งแกร่งที่สุด แบบนี้ถึงจะเป็นหนทางที่ดีที่สุดในการส่งต่อยีนของตัวเองในสังคมแบบนี้ครับ
ๆ สรุปง่ายๆก็คือ Protandry ผู้ไปเมีย เน้นปริมาณไข่เยอะๆ ส่วน Protogyny เมียไปผู้เน้นอำนาจคุมฮาเร็ม
ถูกต้องเลยครับ สรุปได้ดีมากเลย
แล้วอะไรเป็นตัวกระตุ้นให้มันเปลี่ยนเพศหรอคะ มันรู้ได้ยังไงว่าถึงเวลาแล้ว
หลักๆ เลยก็เป็นปัจจัยทางสังคมในฝูงนั่นแหละครับ
สังคม
ครับ การหายไปของตัวที่เด่นที่สุดอย่างจ่าฝูงตายเนี่ย เป็นสัญญาณที่ชัดเจนที่สุดเลย
อ๋อ พอไม่มีหัวหน้าปุ๊บ ก็ต้องมีตัวใหม่ขึ้นมา
ใช่ครับ หรือบางทีอัตราส่วนเพศในฝูงมันไม่สมดุล หรือความหนาแน่นของประชากรเปลี่ยนไป ก็ส่งผลต่อฮอร์โมน แล้วก็กระตุ้นให้เกิดการเปลี่ยนเพศได้เหมือนกัน เพื่อให้การสืบพันธุ์ของกลุ่มมันดำเนินต่อไปได้
มันปรับตัวเก่งมากๆเลยนะคะเนี่ย
ครับ เป็นความสามารถที่น่าทึ่งมาก แต่ว่ามันก็มีความเปราะบางอยู่เหมือนกันนะครับ โดยเฉพาะจากผลกระทบของมนุษย์เรานี่แหละ
อ๋อใช่สิคะ น่ากังวลเหมือนกันนะ ประมงนี่กระทบไหมคะ
กระทบเต็มๆเลยครับ โดยเฉพาะการประมงที่ชอบจับปลาตัวใหญ่ๆนะครับ ลองคิดดูนะครับ ถ้าเป็นปลาการ์ตูน จับตัวเมียจ่าฝูงที่ใหญ่ที่สุดไป ฝูงก็เสียตัววางไข่หลักไปเลย
ใช่ใช่
หรือถ้าเป็นปลานโปเลียน ไปจับตัวผู้จ่าฝูงตัวใหญ่สุดไป ระบบฮาเร็มก็พังเลย การสืบพันธุ์ก็อาจจะชะงักไปได้
โอ้โห จริงด้วย มันไปทำลายโครงสร้างสังคมเขาเลยนะคะเนี่ยทำให้เขาฟื้นตัวยาก
ใช่ครับ แล้วก็ยังมีภัยอื่นๆ อีกอย่างที่อยู่อาศัยมันพัง หรือว่าโลกร้อน น้ำทะเลเปลี่ยนไป พวกนี้ก็กระทบหมดเลย
น่าเป็นห่วงจริง ๆ ค่ะ ฟังเรื่องนี้แล้วทำให้เห็นเลยนะคะว่าความยืดหยุ่น การปรับตัวได้เนี่ย มันสำคัญมาก ๆ เลยกับการอยู่รอดในธรรมชาติ
ครับผม
แล้วการเปลี่ยนเพศได้นี่ก็เป็นแค่ตัวอย่างหนึ่งเองเนาะของความหลากหลายทางชีวภาพที่มันสุดยอดมากๆเลย ซึ่งก็จำเป็นต่อระบบนิเวศโดยรวมด้วย
ใช่เลยครับ มันทำให้เราต้องกลับมาคิดเลยนะว่า จริง ๆ แล้วเส้นแบ่งเรื่องเพศในธรรมชาติเนี่ย มันอาจจะไม่ได้ชัดเจนตายตัวเหมือนที่เราเคยเข้าใจกันมาตลอดก็ได้
ความสามารถในการเปลี่ยนเพศได้เนี่ย มันจะยังเป็นข้อดีเป็นจุดแข็งให้พวกมัน หรือว่ามันจะกลายเป็นจุดอ่อนไปหรือเปล่าในอนาคต
นั่นน่ะสิครับ
ค่ะ ก็ถือเป็นเรื่องราวที่น่าทึ่งมากๆเลยนะคะวันนี้
ครับผม
หากท่านผู้ฟังชอบเรื่องราวในวันนี้ ก็โปรดช่วยกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องนานาสาระ Podcast ของเราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ